สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับคลิปนี้ครับพบกับ Combo ขี่สัตว์นะครับก็คือผมจะมาแก้มือครับอยากได้คะแนนเกิน270ล้านในคลิปนี้ครับสมบัตินะครับจะใช้อ่านมา2ชิ้นเหมือนเดิมแหละแล้วก็ดอกไม้สาวเจ้าป่าเพื่อเน้นคะแนนจากการขี่สัตว์อย่างเดียวครับผัดที่2เป็น cookie รสโกโก้ครับเมื่อเก็บขวดเลือดจะ ขี่แก้วนะครับ นั่นแหละก็คือการขี่สัตว์นั่นเอง โอเคครับ fast start แรกได้ประมาณ9,500,000ครับ ขี่สัตว์ได้ไหมครับจัดไป แป๊บเดียว18ล้านนะเห็นไหมครับ ไวมาก โดดกามเกตหิมะไปเลย นั่นแหละครับท่านผู้ชม ต้องดูทางเลยครับไม่ใช่โดดอย่างเดียวครับดูทางด้วย ดูดาวอีกชิ้นป้าบ พยายามเก็บเกล็ดหิมะตอนเศษๆเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดครับจะดีครับเพราะว่าเราจะไม่เหนื่อยในการ ขี่สัตว์ครั้งต่อไปนะฮะนั่นเองครับ ก็คือตุนเกรดไว้ก่อนครับอีกหน่อยฮะ จัดไปครับ เนี่ยเก็บไปได้เยอะที่สุดครับตัวเรากระพริบอยู่แล้วครับ ขี่ไปครับ เน้นการขี่ทีดีกว่าครับเพราะว่าได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นตอนขี่ด้วยครับ เนี่ยเล็งไว้ครับมีโอกาสวืดสูงครับ โอ้ย ระเบิดเต็มหน้าเลยครับเมื่อกี้ อ้าวกระโดดข้ามปาร์ตี้หมีซะงั้นนะครับ ดูทางด้วยนะครับเห็นไหมมันจะมีเศษที่หลงเหลืออยู่อะ เมื่อกี้ยอมไม่เก็บเลยครับผมอยากขี่สัตว์นะครับขวดเลือดแค่ขวดเดียวครับช่างมัน ขวดเล็กนะครับ แต่ผมจะขี่สัตว์ข้างหน้านี่ครับ จะคุ้มนะครับ เยี่ยมครับ จังหวะเยี่ยมมากครับ จัดไป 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 นี่ครับ โอ้โห แป๊บเดียว 50 ล้านเห็นไหมครับ โอเค bonus time ครับ 50 ประมาณ 51 นะ เยี่ยมครับ มีลูกไฟแม่เหล็กด้วย โอ้ 2 ชุดเลยครับ แจ่มครับ เอ๊ะ เมื่อกี้มีสะดุดอะไรวะ โอเค มาต่อกัน ขี่ตรงนี้ครับผม เน้นชัวร์ดีกว่าครับ ขี่ช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ เยลลี่แถวนี้ทีอยู่แล้วครับ ไม่แตกข้างล่างครับ เยลลี่ก็อยู่ข้างบน ไม่ต้องสนใจนะครับ ไอ้ผู้ดาวนะครับ เน้นเก็บ เก็บหิมะจะดีกว่าครับ โอเค ขี่ไปเลยครับ โอเคครับ เจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ย มาโดดสไลด์สวยมากเลยเมื่อกี้ ขี่ไป bonus time ด้วย เดี๋ยวเราจะลงมาขี่สัตว์อีกแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าหลอดยังไม่หมดนะครับ เมื่อกี้ ขี่สัตว์ด้วย speed ครับ ลากยาวครับ แหม โดนผู้ดาวแค่นิดเดียวครับ ไม่ค่อยคุ้มครับ ไม่กล้าเก็บเลยครับผม ตรงนี้ก็ได้ ช้านิดหน่อยครับ ตรงนี้นะ ขึ้นช้าไปหน่อย แต่จริงน่าจะขี่ตรงไปปลายตรงจุดเมื่อกี้จะดีมากครับ ยังไม่อยากขี่ตรงนี้ ยังไม่อยากขี่ตรงนี้ นั่นไง โอ้โห หลบไม่ได้ครับ ต้องขี่ครับ เนี่ยข้างหน้าจะเจอเยลลี่ทีกว่าเนี่ย ถ้าขี่ตรงนี้จะดีกว่านั่นเองครับ นั่น โอเคครับ จัดไป ใช้ได้ครับ โอเคครับ ตรงนี้ผมจะเว้นเยอะๆเลยครับ จะขี่ตรง โคตรโคตรเยลลี่อะตรงนั้น เยลลี่เยอะจริงๆครับ ตรงนี้ครับ พอดีเป๊ะ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ขี่ครับ เยี่ยม นี่แหละครับที่ต้องการครับ ข้างหน้าผมก็ต้องขี่ครับ อ้าว ชีสเค้กยิงพอดีครับ โอ้ ไม่มีผู้ดาวครับ ถ้าเมื่อกี้ดวงดีจะเจอผู้ดาว2ชิ้นครับ ขี่ไว้ก่อนครับ <laughs> 130 ล้านครับ คะแนนโอเคครับ แต่ว่าเชียร์ลีดเดอร์มาหรือยัง จำบ่ได้ดอก น่าจะยังนะ น่าจะยัง ถ้ามาก็ขออภัยนะ จำไม่ได้ครับ ลงมาขี่สัตว์ต่อครับ เกรดยังไม่หมดครับ เยี่ยมครับ เก็บเหรียญทองเรียบเลย โอ้ย ผมนี่ไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูกเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห จัดไปครับ ไม่เต็มครับ ตรงนี้ก็ได้ เยี่ยมครับ เฮ้ยชีลีดเดอร์มาหน่อยนะ มันไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ความจริงครับ ไปได้ถึงสะพานผู้ดาวเลย โอเคครับ มาแล้วครับ โอเค แต่ว่าไม่ได้ขี่สัตว์ตรงสะพานผู้ดาวแน่เลยครับ ดูท่าทางครับ ตายแล้วครับ ผมก็ต้องภาวนาให้เจ้าบัฟเฟโนครับมาตรงสะพานผู้ดาวนะครับ เพราะตรงนั้นมันเสกขูดเลือดไม่ได้ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ โอ้โห มาตรงนี้อีก ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ เยี่ยมครับ เนี่ยแถวนี้อยากให้บัฟเฟโนมาจังเลยครับ บัฟชีสเค้กมาแทนนะครับ โธ่ไม่ตามคำขอเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้กระตุกเกือบนะครับ ปาปิโนมาหน่อยนะ ตรงนี้ครับ โอ้โห มาเร็วไป มาเร็วไปหน่อยครับ ขอโทษมันไม่ได้ครับ ไปขอตรงเมื่อกี้ครับ ไม่เคยมา <laughs> อ้าว อย่าล้นครับ อย่าล้น ยัง perfect อยู่นี่ว่า อ้าว จังหวะดีครับ แบบนี้ เฟเชียลฟอนมาช่วยครับ เฮ้ย ขออีกขวดไม่ได้เหรอ ไม่ทันครับ 270 กว่าล้านนะครับ ไม่ถึงเว้ย 28 โอ้โห ไม่ถึงนี่ครับ มันอยู่ที่ดวงด้วยครับ ก็ทำได้ไม่ตามเป้าหมายนะครับ <laughs> ขาดไปหน่อยนึงครับ อยากได้เกิน 270 ล้าน แต่ทำไม่ได้ครับ ก็คือต้อง ถ้าบัฟเบโนมาตรงสะพานพุดาวทั้งสองกลางนะ โอ้โห คะแนนทะลุ 270 แน่นอนครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ถือว่าอยู่ในขั้นพอใจครับ เพราะเล่นได้แบบ perfect นะครับ ไม่ชน fairy ไม่มาเลยครับ ก็ถือว่าโอเคครับ งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม